สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องนะ รู้แล้วจะอึ้งนะครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับ มาเลเซียพี่น้องนอกจากซื้อวัวแล้วนะครับ เพื่อนำไปบริโภคนะครับนะนำไปใช้นะครับในเทศกาล ของมาเลเซียนะครับ เป็นอิสลามนะครับนะหลายๆเทศกาลนำไปบริโภค เท่าที่ผมดูข้อมูลก็ส่วนมากก็จะเน้น ปริมาณและก็ราคานะครับนะ เน้นปริมาณและก็ราคานะครับในประเทศเพิ่น ต้องการแบบนี้นะครับนะปริมาณจะเยอะราคาไม่แพงประมาณนี้นะครับเนี่ยมากกว่าพวก เนื้อเกรดพรีเมียมเนื้อสเต็กนะครับนะเพิ่นเน้นปริมาณเน้นราคาบ่แพงมากกว่านะครับถ้าผมจำไม่ผิด มาเลเซียนะอยู่ประมาณเท่าๆไทยนะครับสามร้อยนะครับสามร้อยนะครับบวกลบนะครับนะ นะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย ประเด็นคือ รู้แล้วจะอึ้งเนี่ยไม่ใช่วัวเลยพี่น้อง เป็นควายนะครับเด้อมาเลเซียซื้อควายนำนะครับนะ สำเนียงอาจจะออก <laughs> บ่ค่อยสุภาพไปได้พี่น้องขออภัยเนี่ย มาเลเซียนะครับซื้อควายด้วยนะครับนะตัวประมาณหมื่นบวกลบนะ อาจจะบ่บวกหรืออาจจะลบ แปดเก้าพันหมื่นนะครับหรือหมื่นนิดๆนี่ครับนะ หลายคนไม่รู้นะครับนะผมก็ไม่รู้เด้พี่น้อง ปลายทางนะครับปลายทางนะครับเนื้อควายเนี่ยเอาไปทำอะไรนะ คลิปนี้มีคำตอบนะ มาเลเซียนี่ซื้อควายนะครับไปทำลูกชิ้นนะครับนะ ปลายทางคือเอาไปทำลูกชิ้น <laughs> ผมได้พูดคุยนะครับกับนายห้าง ที่มาซื้อ วัวซื้อควายนำนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเอาไปทำลูกชิ้นนะครับปลายทางสำหรับ เนื้อควายนะครับนะ มีเรื่อง เล่า มีข้อมูลนะครับเนี่ยก็เลยมาพูดคุยมาทำเป็นคลิปอ้าว ให้พี่น้อง ได้รู้นะครับนะวัว ควายที่ซื้อไปเนี่ยคือเอาไปทำลูกชิ้นนะครับนะ โอ้หลายตัวอยู่เลยพี่น้อง พวกหนึ่งแปดสิบวัวก็อยู่ประมาณ วัววัวหกสิบ นะครับควายนี่ประมาณยี่สิบ ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนะครับนะ วัวก็ประมาณหกสิบถึงหกห้าประมาณนี้แหละ เต็มพวงเนี่ยประมาณแปดสิบตัวนะครับนะ โดยเพิ่นบอกว่านะครับเอาไปทำลูกชิ้นมันอาจจะเป็น เป็นควายเนื้อพี่น้องควายเนื้อบ่แม่นควายงามนะครับควายงามก็ ซื้อบ่ได้พี่น้องค่าสูงแพงนะครับควายงาม ประเภทอัตลักษณ์ควายงามก็มีสามข้องนะครับมีถุงเท้า อ่าสีขาว ขาหน้าขาหลังหมู่นี่ครับตาแต้มแก้มจ้ำหมู่นี่หน้าสีโหนกๆนี่ นะครับอัตลักษณ์ควายพวกนี้ราคาสูงนะครับนะ เป็นควายงามนะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จังซี่หรือว่าเวียดนามซื้อไปชนกันจังซี่ครับ เนี่ย เนี่ยว่าเรื่องควายกันอยู่ว่าเรื่องควายเลยพี่น้อง ผมเข้าตลาดวารินเนี่ยเวียดนามซื้อไปชนกันเนี่ยครับ อ่าบางส่วนนะครับ เป็นควาย ควายผู้ภาษาอีสานเรียกควายเถิกนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยสาม ประมาณสองปีเป็นอย่างต่ำนะครับเนี่ยประมาณสามสี่ปีนะครับ เวียดนามซื้อปุ๊บนี่สิจูงออกมาเลยเลยพี่น้องเขาสิเน้นใส่ซ้ำๆกันเขาจะเอามาส้นกันก่อน อ่าเอามาส้นกันอยู่ข้างๆสนามล่ะเอามาวัดมาประลองกันก่อนนะครับ อ่าว่าของไผดีของไผบ่ดีผู้ใดเลือกได้ตัวดีบ่ดีประมาณนั้นนะครับนะ โอ้พี่น้องผมเห็นแล้ว เฮ้ผม ผมเหลือตัวมันนะครับสงสารผมก็บ่ค่อยเบิ่งมันได้ดอก โอ้มันแล่นตำใส่แล่นตำกันแล่นใส่กันอยู่โอ้ย แบบแล่นใส่กันเบิดแห้งนะครับเบิดเหยียดของมันนะครับนะ ควายเถิกใหญ่นะครับนะ เมื่อตอนเด็กๆกับพ่อพ่อเห็นบ้างนะครับนะพ่อเห็นผ่านตาบ้างเพราะเมื่อก่อนผมก็เลี้ยงควาย นะครับ ช่วง สิบขวบสิบเอ็ดขวบเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ นะครับปสองปสามปสี่ปห้าปหกนี่แหละ เนี่ยก็เห็นผ่านตาบ้าง ควายเถิกไล่อ่าแลนส้นแลนต่ำกันครับ เออผ่านไปเกือบยี่สิบปีนะครับเพิ่งมาเจอมาเห็นเนี่ยครับเวียดนามมันซื้อ ซื้อไปชนกันนะครับนี่ ประเภทควายผู้ นะ ในว่าเรื่องควายก็สิยาวแน่ <laughs> นั่นแหละครับนะปลายทางนะครับส่วนมาเลเซียนะครับกลับมามาเลเซียเด้อพี่น้องเด้อ ปลายทางก็เอาไปทำลูกชิ้นนะครับเด้ออ่าสำหรับ เนื้อควายนะครับนะ ส่วนเนื้อวัวก็มาเลเซียเพิ่นก็เอาไปทำใน เทศกาล อ่าต่างๆนะครับเอาไปบริโภคในเทศกาลต่างๆนี่แหละ มี มีคำมีมีชื่อเทศกาลอยู่แล้วพี่น้องแต่ผม อ่าจำบ่ได้นะครับมัน จำยากแน่จังหน่อยเพราะเป็นเป็นภาษา ภาษามาเลพี่น้องภาษามาลายูบ่เออประมาณนั้นนะครับ อืม แต่ที่แน่เป็นบริโภคเยอะนะครับไทยส่งออกให้มาเลเซียนะอันดับหนึ่งนะครับ ส่งออกเยอะกว่าเวียดนามเลยพี่น้องนะ เนี่ยแต่งัว ค่าบ่สูงปานใดแต่ยังส่งออกเยอะนะครับนะจำนวนเยอะ อ่า ตอนนี้กันเดี๋ยว หาถ่ายคลิปแล้วเข้าตลาดอีกที่ครับมื้ออื่นนะครับวันพฤหัสนะ ประมาณ สี่โมงเช้าผมก็เดินทางนะพี่น้อง หนึ่งร้อยกิโลนะครับไปฮอดก็วัน เที่ยง เที่ยงก็สิกินข้าวกินน้ำพี่น้องก็สิเข้าตลาดประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนี่แหละ เป็นอยู่แถวแถวท้ายตลาดพี่ละพี่น้องมีกระท่อมน้อยอยู่หั่น กระท่อมไอ้จึงท่อม เอ้ท่อมไอ้จึง นะครับ พี่น้องหลายคน เป็นพ่อค้านะจะรู้นะครับรู้นะพ่อค้าติดตามผมหลายนะครับนะ <laughs> อ่า เอาเข้ามานะครับงัวอ้วนงัวโค้งเอาเข้ามาได้หมดครับมีราคาทุกตัวแน่นอนนะครับ ถ้าอยากได้ราคาดีๆก็ลองเรียกกัมพูชามานะครับกัมพูชาอาจจะซ่า การซื้อขายของกัมพูชานี่สิบ่ดุดันเท่าเวียดนามนะครับ คนเวียดนามจะเป็นคนที่ดุดันนะครับไม่เกรงใจใครแบบ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นบ่ค่อยย่านคนภาษา บ้านๆนะครับนะคนเวียดนาม นะเพิ่นก็ต่อให้ราคา เร็ว ซื้อเร็วนะครับแต่ให้ราคาบ่สูงแฮงนะ บ่คือกัมพูชากัมพูชาเนี่ยช้ากว่าเขา อืมอาจจะคิดช้าทำช้า ให้ราคาช้าสิบ่ทันเขาแต่ให้ราคาดีนะครับกัมพูชานะครับเออให้ราคาดี แต่ยังสิช้า แน่นะครับ หน้าใหม่ๆก็เข้าหลายพี่น้องถ้าเห็นกัมพูชาลองเอิ้นมาเปรียบเทียบใส่กันเลยนะครับนะ ว่ากัมพูชากับเวียดนามผู้ใดสิให้ราคาดีกว่ากันแต่ก็เป็นกัมพูชาแหละครับเพราะเพิ่นใกล้กว่านะค่าขนส่งค่าภาษี นะเพิ่นใกล้กว่าเพิ่นอยู่ใกล้กว่านะกัมพูชาก็คือเวียดนามเวียดนามเพิ่นอยู่ไกล ค่าขนส่งค่าภาษี ค่าใช้จ่ายเพิ่นก็ หลายอย่าง นะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยไปก่อนสองคลิปนะ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงก็สิปล่อยอีกประมาณสอง มื้อนี้น่าจะประมาณสี่นะครับสี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ถ้ามี ข้อมูลหยังดีๆก็จะ หาคลิปก็ได้นะครับอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ